นี่คือเผือกเกล็ดมังกรนะคะ จริงๆมันเป็น
เมล็ดแตงโม
แต่ว่าเรียกให้มันเลิศหรู <laughs> จะได้ ได้มูลค่านะคะ อันนี้ชิ้นละห้าสิบบาท เผือก ไส้เผือก เอาไปทอด
มีฮอดเนื้อเจ เนื้อปลอม
อร่อย
ขนมเกล็ดมังกรก็จะเป็นเผือกกวนนะคะ เนื้อเนียนแล้วก็ทำเป็นรูปเงินสามเหลี่ยม หรือ จะเป็นแบบสี่เหลี่ยม จากนั้นก็จะเอาเมล็ดแตงโมไปอบ แล้วก็แปะรอบๆ แล้วก็เอาไปทอดนะคะ ก็จะได้ขนมเผือกทองคำหรือขนมเกล็ดมังกร สีเหลืองทอง น่ารับประทานอย่างนี้ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อันละห้าสิบบาทค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ